ปอร้องไห้ทำไม
ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย ใครก็ได้มาช่วยเด็กโรงเรียนเตรียมที
โหยหาความรักความเมตตา
เอากูอยู่นะปกเลยนะ
ว้าว
ไม่ Good morning ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว อุ๊ยตอนนี้รีบมาก 6:33 6:30แล้วจ้า กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือวันนี้เป็นวันที่เราเนี่ย มีกีฬาสีที่โรงเรียน ซึ่งประมาณก่อน7 โมงอะ <laughs> ก่อน7 โมงคือเราต้องไปเจอกันที่ศาลเจ้า ใช่ซึ่งคิดว่าวันนี้น่าจะร้อนแน่ๆ แน่นอน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะใส่ปลอกแขนไปด้วย โอเคทุกคนเราทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาแล้วคุณกลัวออกไงอะ ไปเอากรรไกรก่อน มาแล้ว เอากรรไกรมาแล้วมันใส่ยังไงอะใส่ด้านไหนอะ ด้านนี้เหรอ ใช่แหละ ใช่ปะวะ หรือว่าด้านนี้ขึ้น กูว่าด้านนี้ปลอกแขน กี่โมงแล้ววะ
ลบโวยบอกมาเลย
7:27กูยังไม่ถึงโรงเรียน
Nice.
เจอกันที่โรงเรียน สรุปกูโดนตกท่อไม่เอานะ ปอปึ้ง เราเดินมาถึงโรงเรียนอนุบาลปราณบุรี
ปล่อยให้เป็นลมไปเถอะ
ใช่ครับ
พวกเราร้อนมาก แสงเยอะมาก โอ้ยหน้าดำ
ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย ใครก็ได้มาช่วยเด็กโรงเรียนเตรียมที
โหยหาความรักความเมตตา
เราต้องเจอกับตักตอนนะคะทุกคน
อ๋อตอนนี้ตินะเตรียม
อุ๊ยอีตอสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เดินเสร็จนะคะ
1 2 3 4
สภาพแต่ละคนไม่ไหวยังเลย
ค่ะ
แอปนิดนึงอยู่ในช่องคนแอป
ไม่มีเวลา9:53นะ ข้างในเย็นกว่าเยอะเลย ไปแล้ว เดี๋ยวมาถ่ายใหม่ ได้ไหม มึงทำอะไรอ่ะ โอ้ยร้อน
โอ๊ยร้อน
ร้อนมาก อร่อยมาก ร้อนย้อนแบบอ่ะ
เราจะพาทุกคนไปทัวร์โรงอาหารกัน
ไม่ กูให้พวกมึงอยู่นี่แหละจบ ออกไอ้เหี้ย เอาเหี้ยบอลไปนู่นแล้วบอลไปนู่น พี่แบ๊บ โอ้ ไปตายแล้ว เดี๋ยวมาถ่ายใหม่ ไปแล้ว ชวิ่งกลับมาบ้านไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวก็มาเจอกันพรุ่งนี้ นะจ๊ะ บ๊ายบาย
จ้าเอ๋
น้องไอ้บาร์เบอร์แอนด์เดอะบาร์บี้ ใช่หรอ อุ้ยไม่เห็นหน้ามึงเลยอีภูมิด้านนู้น เออ อุ้ย
เอากูไปอยู่หน้าปกเลยนะ
ว่าไม่ ปอร้องไห้ทำไม เจ็บมากกูไม่สบายอ่ะ แล้วมึงจะร้องไห้ทำ อะไร คือว่าวันมีน้ำไม่มา บิด ตึงๆเลย อ๋อมึงแข่งแชร์วันมาก่อนเหรอ ใช่ ตอน 9:40อุ้ยสภาพหน้าดำมาก ไปแล้ว หน้าไม่ไหวอย่างแรง ต่อไปเราจะแข่งบอลกันนะคะทุกคน อุ้ยเหนื่อยอ่ะ กูไม่อยากลงฟุตบอล ไปเละ
2,000 years later.
อุ้ยมันเหนื่อยจังวะ เตะบอลเสร็จแล้วชิบหายต่อ ทุกคนแบตเราเหลือแค่2%ว้าว ทุกคนถ้าแบตกล้องหมดขอโทษจบ โอเคนะ
มาจะมาเป็นคนจงคนจีนกันนะ
ช่องช้างช่องเช้งเอาอยู่ห้องจีนซะเปล่าห้องจีนไม่เป็น ไปไหม
หวาน
ทุกคนเดี๋ยวว่าสักแป๊บหนึ่งมันก็จะตัดไปเว้ย เดี๋ยวค่อยไปเปิดทีเดียวที่บ้าน ก็ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน
Nice.
Good night ราตรีสวัสดิ์ bye bye